การบริหารจัดการที่ดี องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ส่วนที่ หนึ่ง ข้อมูลทั่วไปขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จังหวัดนครราชสีมา หรือที่รู้จักกันในนาม โคราช เป็นจังหวัดสำคัญที่มีความเป็นมายาวนานถึง ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปี โดยยกฐานะจากมณฑลเป็นจังหวัดภายใต้พระราชบัญญัติการบริหารราชการส่วนภูมิภาค พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก จังหวัดแห่งนี้ถือเป็นประตูสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และมีบทบาทสำคัญ ทั้งในด้านภูมิรัฐศาสตร์ ประชากร วัฒนธรรม และการท่องเที่ยว ทิศทางการพัฒนาเพื่อความยั่งยืนของจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมาต้องมุ่งสู่การพัฒนาอย่างสมดุลในหลายมิติได้แก่ หนึ่ง ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ระบบคมนาคมต้องได้รับการปรับปรุง โดยเฉพาะถนนที่ควรขยายช่องทางการจราจรให้คล่องตัวมากขึ้น รวมถึงการพัฒนาระบบรางเป็นรางคู่ และรองรับรถไฟความเร็วปานกลางถึงสูง เพื่อเชื่อมโยงเศรษฐกิจภูมิภาค สอง ด้านคุณภาพชีวิตที่ต้องให้ความสำคัญต่อกลุ่มเปราะบาง เช่น ผู้สูงอายุ คนพิการ ผู้ป่วยติดเตียง และผู้ป่วยในระยะกึ่งเฉียบพลัน ให้ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม และ สาม ด้านสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรน้ำ เนื่องจากบางพื้นที่ที่มีปัญหาดินเค็ม และน้ำใต้ดินเค็ม จำเป็นต้องวางระบบบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ โดยการสร้างอ่างเก็บน้ำและเขื่อนขนาดใหญ่ เพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งและอุทกภัย ควบคู่ไปกับการควบคุมผลกระทบจากอุตสาหกรรมในพื้นที่ การบริหารจัดการที่ดีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่ มีอำนาจ หน้าที่จัดบริการสาธารณะตามกฎหมาย เพื่อแก้ปัญหาตอบสนองความต้องการของประชาชนในเขตจังหวัด ซึ่งมีพื้นที่กว้างใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศ แบ่งการปกครองออกเป็น สามสิบสอง อำเภอ สองร้อยแปดสิบเก้า ตำบล สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม หมู่บ้านการบริหารจัดการภารกิจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ยึดหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี คำนึงถึงการมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นสำคัญ มีกรอบการทำงานภายใต้แผนการพัฒนา มีการวางระบบการบริหารจัดการแผนพัฒนาท้องถิ่นอย่างเป็นรูปธรรม มีการพัฒนาเทคนิคและเครื่องมือในการบริหารจัดการที่เหมาะสม มีการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในหลากหลายมิติ มีการจัดซื้อจัดจ้างที่โปร่งใสตามระบบการบริหารจัดการที่ดีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน และเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนโดยรวม หนึ่งจุดหนึ่ง ประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการบริหารจัดการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาได้กำหนดวิสัยทัศน์ในการบริหารงานระหว่างปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไว้ว่า โคราชโฉมใหม่ คนคุณภาพ ศูนย์รวมเศรษฐกิจการค้า เมืองแห่งการพัฒนาที่ยั่งยืน ภายใต้พันธกิจ สร้างคน สร้างเศรษฐกิจ สร้างเมืองโคราช มีกรอบการทำงานภายใต้แผนพัฒนาองค์การบริหารส่วนจังหวัด การจัดทำงบประมาณ การจัดซื้อจัดจ้างที่โปร่งใส ตรวจสอบได้ และมีการประเมินผลการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนโดยรวม ด้วยการยึดหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี คำนึงถึงการมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นสำคัญ การวางยุทธศาสตร์การพัฒนาไว้ ห้า ด้าน ได้แก่ หนึ่ง ยุทธศาสตร์ด้านโครงการตามแนวพระราชดำริ สอง ยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต สาม ยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาเศรษฐกิจ สี่ ยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาเมือง และ ห้า ยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐ อบจ.นครราชสีมาได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการบริหารจัดการองค์กรในระดับท้องถิ่นอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลอย่างเป็นรูปธรรม ผ่านการดำเนินงานที่ครอบคลุมในทุกมิติ ทั้งด้านการวางแผน ยุทธศาสตร์ การบริหารงบประมาณ การใช้เทคโนโลยี การพัฒนาทุนมนุษย์ และการวัดผลลัพธ์อย่างต่อเนื่อง ประสิทธิภาพการบริหารอบจ.มีความโดดเด่นในการออกแบบระบบการทำงานที่ชัดเจน ยึดหลักธรรมาภิบาล โดยมีโครงสร้างยุทธศาสตร์ ห้า ด้านที่สอดรับกับปัญหาและโอกาสในพื้นที่อย่างรอบด้าน ทั้งในเรื่องของคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจ การบริหารจัดการภาครัฐ และการพัฒนาเมือง พร้อมทั้งสามารถขับเคลื่อนผ่านการบริหารงบประมาณอย่างโปร่งใส มีระบบจัดซื้อจัดจ้างที่ตรวจสอบได้ และมีกระบวนการติดตามประเมินผลอย่างเป็นระบบองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาได้มีการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในหลากหลายมิติ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน อำนวยความสะดวกและบริการประชาชน เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยยกระดับประสิทธิภาพการบริหารงานของอบจ.เช่น ระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ในปัจจุบัน องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ได้ขับเคลื่อนระบบการจองห้องประชุมออนไลน์ และการอนุมัติการลาออนไลน์ ถือเป็นหมุดหมายสำคัญในการพัฒนาระบบราชการให้มีความทันสมัย โปร่งใส และมีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับนโยบายที่เป็น Smart Government ตามแนวทางของรัฐบาลดิจิทัล Digital Government สอดคล้องกับยุทธศาสตร์รัฐบาลดิจิทัล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ในประเด็น Digital Workforce พัฒนาทักษะและเครื่องมือดิจิทัลให้แก่เจ้าหน้าที่รัฐ Smart Operation ใช้เทคโนโลยีลดขั้นตอนงานราชการและเพิ่มประสิทธิภาพ Open and Connect Government เปิดเผยข้อมูลและเชื่อมโยงการทำงานภายในองค์กรอย่างเป็นระบบ นอกจากนี้ยังมีการให้บริการผ่านเว็บไซต์หลัก ระบบร้องเรียนร้องทุกข์ การชำระภาษีออนไลน์ ระบบบริการยืมคืนอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่พัฒนาร่วมกับหน่วยงานภายนอก ทั้งหมดคือการลดขั้นตอน ลดภาระของประชาชน เพิ่มความรวดเร็วในการเข้าถึงบริการของภาครัฐ อบจ.
ได้ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาศักยภาพบุคลากร โดยจัดฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาความรู้ ทักษะการทำงานร่วมกัน การปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลง และการบริหารจัดการภายในองค์กร ส่งผลให้บุคลากรสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างวัฒนธรรมการทำงานที่มุ่งเน้นเป้าหมายร่วมกัน ประสิทธิผลเชิงนโยบายและการดำเนินโครงการ ในการดำเนินงานของอบจ.ผ่านโครงการที่สะท้อนถึงปัญหา เช่น โครงการปรับสภาพที่อยู่อาศัยสำหรับกลุ่มเปราะบาง โครงการพัฒนาเครือข่ายสุขภาพระดับชุมชน โครงการรณรงค์ป้องกันยาเสพติดในโรงเรียน โครงการด้านการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมและอื่นๆ ซึ่งทุกโครงการมีผลสัมฤทธิ์และได้รับการประเมินความพึงพอใจจากผู้ใช้บริการที่วัดได้อยู่ในระดับสูงที่ค่าเฉลี่ยไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบ สามารถตอบโจทย์ประชาชนได้อย่างแท้จริง ศักยภาพของอบจ.ในการต่อยอดผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนเช่น โครงการโรงเรียนต้นแบบด้านสิ่งแวดล้อม โครงการสุขภาพใกล้บ้าน และการยกระดับคุณภาพการศึกษา แบบมีระบบติดตามผลอย่างต่อเนื่อง สิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงแนวคิดเชิงรุก การบริหารจัดการเชิงระบบ และการพัฒนาท้องถิ่นโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง หนึ่งจุดสอง ความรับผิดชอบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และการตอบสนองต่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาได้แสดงบทบาทในฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความรับผิดชอบต่อประชาชน โดยสามารถสะท้อนความรับผิดชอบเชิงระบบ และการตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนได้ในหลากหลายมิติ ทั้งในด้านบริการสาธารณะ คุณธรรมและจริยธรรมของบุคลากร ระบบการประเมินผล รวมถึงการออกแบบโครงการที่ตอบโจทย์ความจำเป็นในพื้นที่การกำหนดมาตรฐานงานและระยะเวลาในการดำเนินกิจกรรมการให้บริการสาธารณะแก่ประชาชนที่ชัดเจน เช่น การจัดการภาษี ค่าธรรมเนียม การจัดการของเสียอันตรายในชุมชน และศูนย์ช่วยเหลือประชาชน ถือเป็นแนวทางสำคัญที่ทำให้การให้บริการมีความต่อเนื่อง ทันต่อเหตุการณ์ และสามารถแก้ไขปัญหาให้แก่ประชาชนได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ ซึ่งสะท้อนถึงหลักความรับผิดชอบในการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีอบจ.ให้ความสำคัญกับระบบติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานของบุคลากรภายในหน่วยงานอย่างเป็นระบบ เช่น การนิเทศงานด้านการเงินและบัญชีของโรงเรียน การประเมินผลการปฏิบัติงานของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และการควบคุมภายในตามมาตรฐานของกระทรวงการคลัง เพื่อช่วยเสริมสร้างความตระหนักรู้ด้านหน้าที่ และส่งเสริมให้บุคลากรมีความรับผิดชอบในงานที่ตนดูแลด้านการพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรม ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของความโปร่งใสและความน่าเชื่อถือ อบจ.ได้ดำเนินโครงการที่เกี่ยวกับการพัฒนาบุคลากรให้มีความหลากหลาย เช่น การอบรมคุณธรรมจริยธรรม การอบรมวินัยข้าราชการ โครงการคนดีสีอบจ.ที่ยกย่องเชิดชูบุคลากรดีเด่น สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงส่งเสริมจิตสำนึกด้านจริยธรรม แต่ช่วยสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่มุ่งเน้นการรับใช้ประชาชนให้มีคุณภาพในมิติของการให้บริการประชาชน อบจ.ได้จัดตั้งศูนย์บริการที่ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย เช่น ศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพ สุขใจใกล้บ้าน ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ และหน่วยบริการด้านสาธารณสุขที่ดูแลประชาชนอย่างครอบคลุม ทั้งด้านส่งเสริม ป้องกัน รักษา และฟื้นฟู สิ่งเหล่านี้สะท้อนความพยายามของอบจ.ในการลดความเหลื่อมล้ำ และขยายโอกาสในการเข้าถึงบริการของประชาชนอย่างแท้จริง นอกจากนี้ อบจ.นครราชสีมา ยังมีการจัดวางตำแหน่งเฉพาะทางที่ตอบโจทย์การพัฒนาในแต่ละด้าน ไม่ว่าจะเป็น นิติกร พยาบาล นักพัฒนาชุมชน ครู และศึกษานิเทศ เพื่อให้บริการที่มีความลึกซึ้งและตรงต่อความต้องการเฉพาะกลุ่มในท้องถิ่น การสะท้อนความรับผิดชอบขององค์กรยังปรากฏผ่านกระบวนการประเมินความพึงพอใจของประชาชนผู้รับบริการ ไม่ว่าจะเป็นการออกหน่วยพบปะผู้ประกอบการ การประเมินบริการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล การจัดการของเสียอันตราย หรือการประเมินบริการสำคัญโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ซึ่งครอบคลุมทั้งด้านสุขภาพ การศึกษา และสิ่งแวดล้อม ข้อมูลจากกระบวนการประเมินนี้ได้ถูกนำไปใช้เป็นฐานข้อมูลในการปรับปรุงบริการ และวางแผนการดำเนินงานในอนาคตอย่างมีประสิทธิผล กล่าวโดยสรุปการดำเนินงานของอบจ.นครราชสีมา ถือเป็นกรณีตัวอย่างที่สะท้อนถึงความรับผิดชอบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้อย่างชัดเจน ไม่เพียงแต่ในแง่ของการวางระบบและมาตรฐานในการให้บริการ แต่ยังครอบคลุมถึงการพัฒนาทุนมนุษย์ การส่งเสริมจริยธรรมในองค์กร และการวัดผลเพื่อปรับปรุงบริการอย่างต่อเนื่องซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนแสดงให้เห็นถึงการตอบสนองที่เท่าทัน และมีคุณภาพต่อความต้องการของชุมชนท้องถิ่น อันเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาแบบยั่งยืนในระดับท้องถิ่นอย่างแท้จริง หนึ่งจุดสาม ความโปร่งใสขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ได้วางแนวทางที่ช่วยป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันให้เป็นกลไกสำคัญที่ช่วยแสดงให้เห็นถึงความโปร่งใสอย่างเป็นรูปธรรม โดยยึดหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มาขับเคลื่อนภารกิจ ส่งเสริมบูรณาการกับทุกภาคส่วน ใช้การมีส่วนร่วมของประชาชน แปลงนโยบายไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นระบบรอบด้าน ให้เกิดผลลัพธ์ที่จับต้องได้ อาทิ การแต่งตั้งคณะกรรมการจากภาคประชาชน ภาคเอกชน ภาครัฐ และองค์กรชุมชนให้เข้ามามีบทบาทร่วมในคณะกรรมการต่างๆของอบจ.เป็นคณะต่างๆ เช่น คณะกรรมการตรวจสอบการบริหารงานบุคคล คณะกรรมการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนา คณะกรรมการด้านสุขภาพ คณะอนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพ หรือแม้แต่คณะกรรมการสถานศึกษาที่เปิดพื้นที่ให้ภาคีเครือข่ายหลากหลายเข้ามามีส่วนร่วม ไม่เพียงเสริมสร้างความโปร่งใสในการดำเนินงานเท่านั้น แต่ยังเป็นการถ่ายทอดพลังประชาชน สู่กระบวนการกำหนดทิศทางการพัฒนาในระดับท้องถิ่นอย่างแท้จริงอบจ.ส่งเสริมให้มีการจัดประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นติดตามความคืบหน้าและร่วมกำหนดแนวทางการดำเนินงานในระดับพื้นที่อย่างสม่ำเสมอโดยลงพื้นที่จริงเพื่อประเมินผลโครงการต่างๆร่วมกับคณะกรรมการจากชุมชนและผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกสะท้อนให้เห็นถึงกลไกการตรวจสอบภาคพลเมืองที่เข้มแข็งและมีประสิทธิภาพในด้านการสื่อสารและความโปร่งใสเชิงข้อมูลมีการดำเนินการเผยแพร่ติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาต่างๆอย่างเปิดเผยโปร่งใสเชื่อมโยงกับประชาชนและหน่วยงานองค์กรต่างๆในการส่งข้อมูลข่าวสารเรื่องร้องเรียนหรือข้อเสนอแนะหลากหลายช่องทางเช่นเว็บไซต์ของอบจ.โคราช พี โอ เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช YouTube องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ไลน์ Official เพจ Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา วารสารอบจ.โคราชโฉมใหม่ รายงานผลงานประจำปี ป้ายประชาสัมพันธ์ การจัดงานแถลงข่าวต่างๆ การถ่ายทอดสดการประชุมสภา ตู้ปนเก้าเก้าเก้า และช่องทางร้องเรียนออนไลน์ เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถติดต่อสอบถาม สะท้อนปัญหา ข้อคิดเห็น และข้อเสนอแนะได้อย่างสะดวก รวดเร็ว และตรงถึงหน่วยงานการเปิดรับความคิดเห็นจากประชาชนในทุกช่องทางนี้ไม่เพียงเป็นสัญลักษณ์ของการบริหารที่โปร่งใส แต่ยังทำให้การวางแผนและการตัดสินใจของอบจ.ให้สอดคล้องกับความต้องการและปัญหาจริงของประชาชนในพื้นที่ และยังช่วยให้ประชาชนรู้สึกว่าตนเองเป็นเจ้าของพื้นที่ร่วมกับหน่วยงานรัฐอย่างแท้จริง การป้องกันการทุจริตอบจ.นครราชสีมาได้นำหลักเกณฑ์และระเบียบที่เกี่ยวข้องมาใช้เป็นกรอบในการบริหารจัดการ เช่น ระเบียบด้านการเงิน การตรวจสอบ การจัดซื้อจัดจ้าง และการดำเนินงานตามแผนพัฒนา เพื่อให้ทุกขั้นตอนสามารถตรวจสอบได้ มีร่องรอยการดำเนินงานที่ชัดเจน มีการลงนามความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆ เพื่อส่งเสริมความร่วมมืออย่างโปร่งใส จัดตั้งศูนย์ ที ซี ดี ซี ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ความร่วมมือด้านการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตมันสำปะหลังร่วมกับสมาคมผู้ผลิตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผลลัพธ์จากแนวทางดังกล่าวส่งผลให้อบจ.นครราชสีมาได้รับการยอมรับในฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่บริหารงานอย่างเปิดเผยเป็นธรรมและน่าเชื่อถือมีระบบการมีส่วนร่วมที่เข้มแข็งมีช่องทางการสื่อสารที่เข้าถึงประชาชนทุกกลุ่มและมีวัฒนธรรมองค์กรที่ส่งเสริมจริยธรรมและธรรมาภิบาล กล่าวโดยสรุปการบริหารงานของอบจ.นครราชสีมาในด้านความโปร่งใสและการมีส่วนร่วมของประชาชนไม่เพียงเป็นการดำเนินตามภารกิจเชิงหน้าที่แต่ยังเป็นการสร้างฐานรากที่แข็งแรงให้แก่ระบอบประชาธิปไตยในระดับท้องถิ่นทำให้ประชาชนมีบทบาททั้งในฐานะผู้รับบริการและผู้ร่วมกำหนดอนาคตของพื้นที่ตนเองอย่างเท่าเทียมการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนดังนี้การบริหารงานบุคคลโดยมีบุคคลภายนอกร่วมเป็นคณะกรรมการในการตรวจสอบติดตามการปฏิบัติงานด้านการบริหารงานบุคคลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเช่นการแต่งตั้งโอนย้ายและการเลื่อนระดับการสวัสดิการสังคมมีการแต่งตั้งประชาชนร่วมเป็นคณะทำงานในการพิจารณาคัดเลือกผู้รับบริการตามประกาศหลักเกณฑ์ที่กองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดนครราชสีมากำหนดเช่นคณะกรรมการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยในระดับอำเภอคณะกรรมการศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพสุขใจใกล้บ้านคณะอนุกรรมการติดตามประเมินผลกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดนครราชสีมาการวางแผนพัฒนาท้องถิ่นมีการแต่งตั้งบุคคลภายนอกร่วมเป็นคณะกรรมการพัฒนาองค์การบริหารส่วนจังหวัดคณะกรรมการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและคณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนาองค์การบริหารส่วนจังหวัดการประชาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาสัดส่วนระดับจังหวัดการสาธารณสุขมีการแต่งตั้งคณะกรรมการสุขภาพระดับพื้นที่หรือกสภ.ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาซึ่งมีการแต่งตั้งผู้แทนภาคประชาชนร่วมพิจารณาให้ความเห็นชอบและอนุมัติแผนพัฒนาสุขภาพระดับพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาความเสมอภาคและการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาได้แสดงบทบาทในฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความมุ่งมั่นในการส่งเสริมความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมอย่างเป็นรูปธรรมมีโครงการและกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับความเสมอภาคและการลดความเหลื่อมล้ำตอบสนองต่อความจำเป็นของประชาชนกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ทั้งในด้านการศึกษาสาธารณสุขการส่งเสริมอาชีพและการเข้าถึงสิทธิตามหลักสิทธิมนุษยชนโครงการที่สะท้อนผลลัพธ์อย่างชัดเจนโครงการทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษาและการให้ความช่วยเหลือนักเรียนซึ่งมุ่งเน้นการสนับสนุนโอกาสทางการศึกษาให้เยาวชนผู้ยากจนหรือผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาอบจ.นครราชสีมาเราให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุและคนพิการผ่านการให้บริการของสถานสงเคราะห์คนชราบ้านธรรมปกรณ์โพกลางและสถานสงเคราะห์คนชราบ้านธรรมปกรณ์วัดม่วงโดยให้บริการด้านที่อยู่อาศัยการรักษาพยาบาลการฟื้นฟูสมรรถภาพรวมถึงการดูแลด้านจิตใจ และสังคมอย่างครบวงจร เพื่อให้ผู้สูงอายุมีชีวิตความเป็นอยู่ที่มั่นคง ปลอดภัย และมีศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ โครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการ ผู้สูงอายุ และผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ให้มีที่อยู่อาศัยที่เหมาะสม ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ และเอื้อต่อการใช้ชีวิตประจำวัน โดยมีการสนับสนุนตามเกณฑ์ของกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพ ซึ่งถือเป็นการรับรองสิทธิขั้นพื้นฐานที่เท่าเทียมของประชาชนกลุ่มเปราะบาง เพื่อส่งเสริมหลักการไม่เลือกปฏิบัติ และการบริหารราชการที่เป็นธรรม การจัดตั้งหน่วยงานที่ให้คำปรึกษาด้านกฎหมายและสิทธิมนุษยชน เช่น หน่วยงานนิติกร นักพัฒนาชุมชน และพยาบาลวิชาชีพ พร้อมทั้งจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจแก่บุคลากรและประชาชนเกี่ยวกับสิทธิของตนเองและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ซึ่งถือเป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็งของพลเมืองในเชิงสิทธิ และสร้างกลไกการคุ้มครองทางสังคมในระดับท้องถิ่น ส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากในการพัฒนาอาชีพเช่น โครงการตาลโตนดโนนไทย โครงการแปรรูปผักตบชวา ซึ่งเป็นการใช้ทรัพยากรในพื้นที่มาเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะในกลุ่มแม่บ้านและวิสาหกิจชุมชน ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยสร้างรายได้ให้ครัวเรือน แต่ยังช่วยเสริมสร้างพลังทางสังคมให้ประชาชนในพื้นที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ในระยะยาว และลดช่องว่างของรายได้ในระหว่างกลุ่มต่างๆโครงการส่งเสริมกีฬาและศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยเฉพาะมวยไทย เพื่อเป็นช่องทางการพัฒนาศักยภาพเยาวชนในเชิงบวก เสริมสร้างสุขภาพจิตและร่างกาย รวมถึงปลูกฝังความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของชาติ ซึ่งถือเป็นการพัฒนามนุษย์แบบองค์รวม กล่าวโดยสรุปการดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ในมิติของความเสมอภาคและการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ได้แสดงให้เห็นถึงแนวทางการพัฒนาที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง มีการวางระบบอย่างรอบด้าน ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย เด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้มีรายได้น้อย และประชาชนทั่วไป สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงเป็นการตอบโจทย์เชิงนโยบาย แต่เป็นการสร้างพื้นฐานของสังคมที่เป็นธรรมให้มีความมั่นคงและยั่งยืนในระดับพื้นที่อย่างแท้จริง